ได้ทั้งที่นั่งทำงานตอนกลางวัน และที่นอนตอนกลางคืน ใหม่ ซึ่งก็คล้ายกับตอนแรมรอนทั่วไทย ใช้ท้ายรถนิสสัน เอ็น วี เป็นทั้งที่นอนทั้งที่ทำงาน มาสิบกว่าปี หลังโควิดระบาด กลับมาสร้างบ้านคนเดียว สวนสาธิตชีวิตธรรมชาติ ที่สวนจันทร์ปทุมธานี นอนกับพื้นมาห้าปี จนโรคทางเดินหายใจกำเริบต้องเข้าโรงพยาบาล ตอนนี้ก็ต้องปรับเปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตดีขึ้นครับ